กระแสการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าเป็นไปอย่างดุเดือด ถึงขั้นมีการตกแต่งข้อมูลและใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนนะครับของวงการยานยนต์ในประเทศจีน เมื่อคุณเหวยเจี้ยนจิน ประธานบริษัท Great Wall Motor ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้านเศรษฐกิจของจีน ว่าในความเป็นจริงผู้บริโภคจำนวนมากถูกหลอกลวงด้วยวาทกรรมทางการตลาดที่เกินจริง รวมถึงการหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตทำให้แยกแยะข้อดีและข้อเสียของ product บางอย่างได้ยาก และคุณเหวยเจี้ยนจินนะครับก็ได้กล่าวว่าในปัจจุบันผู้ผลิตรถยนต์ของจีนต้องทบทวนตัวเอง และป้องกันการแข่งขันที่บีบคั้นกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันนะครับ อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของจีน มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด และสงครามราคาระหว่างกัน ซึ่งการทำแบบนี้ต้องแลกด้วยผลกำไรที่ลดลงเป็นอย่างมาก บางครั้งถึงกับขาดทุน และประธานบริษัท Great Wall Motor นะครับยังเรียกร้องให้มีการตรวจสอบทั่วทั้งอุตสาหกรรม เพื่อรักษาการแข่งขันของอุตสาหกรรมยานยนต์ และรักษาไว้ซึ่งความสำเร็จที่ได้มาอย่างยากลำบาก และทางคุณเหวยเจี้ยนจินนะครับก็ได้ห่วงว่าการบิดเบือนข้อมูลของรถยนต์จีน อาจจะกระทบภาพลักษณ์ของจีนด้วย ซึ่งก็แน่นอนว่าคู่แข่งในด้านยานยนต์นะครับมีทั้งยุโรปอเมริกาและญี่ปุ่น จีนก็เปรียบเหมือนผู้เล่นหน้าใหม่ ซึ่งการออกมาเผยถึงกลโกง หรือการบิดเบือนข้อมูลสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าจีนครั้งนี้นะครับไม่ใช่ครั้งแรก ซึ่งก่อนหน้านี้คุณเจิงชิงหง ประธานของ GAC และคุณหลีซูฟู ประธานของ Geely Group ก็เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการแข่งขันที่ดุเดือดในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์มาก่อน สะท้อนการแข่งขันที่ดุเดือดในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์จีน ที่เริ่มมีการล้มหายไปทีละบริษัท ซึ่งล่าสุดนะครับที่เป็นข่าวดังนั่นก็คือบริษัท Human Horizon นะครับที่สร้างรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ Hi-Fi ก็ได้ยื่นฟ้องล้มละลายแล้วเรียบร้อย ซึ่งศาลประชาชนเขตพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีหยานเชิง ได้ยอมรับคำร้องก่อนการปรับโครงสร้างขององค์กรเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยอ้างถึงความไม่สามารถชำระหนี้ที่เกินทรัพยากร ทรัพย์สินบริษัท Human Horizon ณ วันที่ 30 เมษายน 2024 และยอมรับถึงภาวะล้มละลายของบริษัท การพัฒนาอุตสาหกรรมใดๆก็ตามนะครับ ต้องสะท้อนให้เห็นถึงอัตราส่วนของปัจจัยการผลิตผลผลิต และไม่เกิดสงครามราคา ซึ่งหากมีสงครามราคานะครับ ก็อาจจะเกิดการกระทำแบบชุ่ยๆ หรือการปลอมแปลงข้อมูล ลามไปถึงการขายสินค้าปลอม ซึ่งในข่าวนี้ก็ไม่ได้เอ่ยนะครับว่ามีค่ายใหญ่ค่ายไหน ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกง หรือบิดเบือนข้อมูลไปบ้าง เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND